สวัสดีค่ะ สวัสดีกล้อง สวัสดีกล้อง
สวัสดีครับ
ซื้อว่าจังไหน
ชื่อเล่นมาครับชื่อมิงครับ
เออ คุณหญิงเป็นคนจังหวัดใด
หนองคายครับ
อำเภอหยัง
อำเภอเมือง
โอ้เป็นหยังเธอต้องมาเป็นคนจังหวัดเดียวกันกับบ้านพี่ป่ะ
ของพี่อยู่พูนของของพี่ท่าบอพุ่น
เอา เออนี่ครับพี่อยู่ศรีเชียงใหม่ เอายืนขึ้นสิมีรอยสักไปไต้หวันได้ไหม ไปได้บอไปไต้หวันพูดน่ะรอยสักดูดูรอยสักค่ะรอยสัก อ่า ใครจะไปไต้หวันนะคะ มีรอยสักแบบนี้ก็ไปได้ ข้างในได้มีบอ
มีครับ
ใส่เปิดบ้างดู
โอ้ยถอนเลยครับบ่
อ๋อสิเป็นหยังเนาะเออใครอยากไป
เพราะว่า
ไต้หวันต้องดูว่ารอยสักเยอะมากใส่มือเสือบ้างดู
มือหิวเอิ้นขึ้นเอาบ่
โอ้คุณน่ะคุณน่ะเออมีรอยสักก็ไปไต้หวันได้ เอานางลงนางลง
เอ้า
รู้สึกจังไดได้มาวีซ่าแล้วรู้สึก
รู้สึกดีครับ
ดีดีดีจังไดดีดีจังได
ดีแต่ก็ยังบ่รู้คือกันเอาเออตัว
ไปงานหยังไปงานหยัง
ไปก่อสร้างครับผม
ไปก่อสร้างสิไปแบกปูนแบกเหล็กไหวบ่
โอ้ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เออลองเบิ่งเด้อมีผู้สาวไป
ครับ ยังครับ
เออ ถ้ามีผู้สาวมันขอเบอร์ให้เขาบ่
อุ้ยเว้าภาษาของก็บ่ได้ดอกครับโยคือ
ออกภาษาเขาก็บ่ได้เอาคนไทยเด้
เออ คนไทยมีเหรอ
เออคนไทยมีอยู่อ่าไปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปบัดนี้
เศร้าสัมผัสแล้วบ่
สาวไหมสองคนนี้น่ะ เอาไปยังทำไมพ่อหน้าอ่อนล่ะ อายุเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดโอ้หน้าน้อยหน้าเด็กน้อยมากเลยนึกว่าสี่สิบต้นต้นๆแล้วลูกชายอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดครับผม
ยี่สิบเจ็ดอืมดูดูหน้าตาปาดอันนี้สี่สิบเจ็ดอันนี้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดเอ้า ได้ลูกตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบปี
ยี่สิบปีปาดไปงานอะไร
งานก่อสร้าง
อันนี้อย่างมีส่วนร่วมสัมผัสแล้วก็อย่างมากคุณไหนเพิ่งดู
กล้องเจ้ามันงามเลย
งาน
เออ
ก่อสร้างครับ
อยาก ไปก่อสร้าง ดีใจไหมจะได้วีซ่าแล้วเนี่ย
ดีใจครับผม
ดีใจได้ไปด้วยกันด้วยเนาะพ่อลูก
ครับ
แล้วแล้วลูกทำงานไหวไหมล่ะ
ไหวครับผม
ไหวอยู่จังหวัดอะไร
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษได้เลขดีไหมวันนี้น่ะ ได้เลขตัวไหน
ยัง ไม่ได้ฝันครับผม
ยังไม่ได้ฝันอ๋อฝันฝันแล้วบอกหน่อยเด้อ
ครับ ครับผม
เออเดี๋ยวเขาถ่ายรูปอ๋องานมันเป็นงานเกี่ยวกับสร้างโรงงาน สร้างเอ่อก่อสร้างโรงงานขนาดใหญ่ เดี๋ยววันมาบินอ่ะเดี๋ยวเราจะมีอบรมอีกทีนึง มันเป็นโรงงานขนาดใหญ่มาก สร้างโรงงานไม่ได้ขึ้นที่สูง แล้วก็การไปทำงานก่อสร้างเนี่ย เราไปในตำแหน่งกรรมกร กรรมกรเนี่ยมันจะไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเราเนี่ยคำว่ากรรมกรมันก็จะเป็นไม้ปูนเหล็กแต่กรรมกรบ้านเขาเนี่ยจะต้องทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเก็บกวาดอะไรอะไรที่เขาสั่งให้ทำก็ต้องทำทุกอย่างนะแล้วก็ค่าแรงตามกรมแรงงานอ่ะอยู่ที่สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเหรียญ เดี๋ยวปีหน้าเขาก็จะขึ้นค่าแรงละ แล้วก็เขามีข้าวให้กินสามมื้อ เช้าเที่ยงเย็น แล้วก็นอน ห้องแอร์ห้องละน่าจะสี่ถึงหกคนหรือ หรือไม่เกินสิบคนประมาณนี้
ไปไปไปใส่นี่เขามีเขาวเลี้ยงสามมื้อบ่
แมนจ้ะมีข้าวให้กินแต่ว่าอาจจะบ่แซ่บถูกใจก็อย่าไปจมให้เพิ่นเด้อ
มีเขาวเลี้ยงสามมื้อเนาะ บ่บ่บ่เป็นหยังเรื่องกับเขาว
เออลาบก้อยซอยแซ่อยากกินก็เฮ็ดเอาเนาะแล้วก็อันหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือล่าสุดนี่ไปแล้วก็กินเหล้า
บอกมันซื้อพริกให้นะ
กินเหล้าแล้วก็ทำงานไม่ได้ อันนี้ระวังเอาเด้อระวังเอาแล้วก็การพนัน
บอกมันซื้อพริกไปให้ผู้ละกิโลนะ
อืม อันนี้ต้องระวังเอาสองพ่อลูก โอ้ยลูกรอได้อาคมเป็นคนจังหวัดใดอาคมน่ะ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเอาเมื่อกี้นี้อะไร เอารู้จักกันไหม
ใกล้กัน ใกล้ๆกันครับ
อ๋อแต่ว่าไม่รู้จักกัน เออเอาไปอยู่ด้วยกันจังหวัดเดียวกันเพิ่งรู้จักกันอ๋อบ้านบ้านอยู่ใกล้ๆกัน
รู้รู้จักกันอยู่แล้ว ครับอยู่ใกล้ๆกันครับ
อ๋อแล้วแล้วสมัครงานกับอิวได้ยังไง
เอ่อเบิ่ง YouTube ครับ
เบิ่ง YouTube
ครับ
ไม่กลัวเหรอ
ก็บ่อยากเห็นคนไปหลายครับ
เห็นคนไปหลาย
ครับครับเห็นคนไปหลาย
เห็นคนไปหลายไม่กลัว ไม่ย่าน
บ่ครับ
เออเอาโอเคโอเค นั่งรอนั่งรอ มานันทวันมาดูมาดูนันทวันนะมาสัมผัสดูโอ้เสียงเด็กน้อย เอาหนุ่มรูปหล่ออยู่จังหวัดใด
หนองบัวครับ
หนองบัวลำพูเบ้อหนองบัวลำพูรูปหล่อแล้วนี่ มีแฟนไป
ยังครับ
เอ้ยยังบ่มี <laughs> อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่เป็นหยังจังอยากไปงาน เป็นหยังจังอยากไปงานก่อสร้าง
มีโอ
มันมีโอเฮ็ดโอ้ยเนาะแม่แม่ให้ไปบ่หรืออยากไปเอง
อยากไปเองครับ
อยากไปเอง เดี๋ยวหลีกทางให้เด็กน้อยก่อนแป๊บหนึ่งนะเนาะเราอยู่อยู่อยู่หนองบัวลำพูเฮ็ดเออก่อสร้างอยู่แล้วบ่หรือว่าจังได
บ่กรีดยาง
โอ้กี่อย่างแต่ว่าลองเบิ่งเออลองเบิ่งเด้อบ่เทื่อมีผู้สาวมาใหม่แห่งใดมาเนี่ย
ก็มัก
ก็มาครับ เออเอาเอาโอเคนี่เป็นหมู่กันได้อยู่ดอก อายุเท่าใดก็หือยี่ยี่สิบเอ็ดบ่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่เออเป็นเพื่อนกันได้ เป็นเพื่อนกันได้ บรรยากาศมาเอ่อเซ็นเอกสารเตรียมยื่นวีซ่าแล้วก็เอ่อทุกคนต้องเข้ามาที่บริษัทก่อนนะคะ เพื่อมาเอ่อเซ็นเอกสารเสร็จแล้วเราจะมีพนักงานบริษัทเราพาไปส่งที่สถานทูตนะคะ แล้วก็ปั๊มสแกนลายนิ้วมือ เสร็จแล้วหลังจากวีซ่าเสร็จก็รอแจ้งบินนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะสำหรับใครอยากเอ่อมีภาพบรรยากาศแบบนี้ก็เข้ามาสมัครได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนี้ได้เลยนะ